เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เริ่มสูดลมกลั้นลมปล่อยลมกันก่อน เขม่วท้องไว้ นั่งตัวตรงตัวตึง ตั้งฉากกับโลก เวลาเริ่มปฏิบัติต้องอย่างนี้ รวม อายตนะ หรือสลายตนะภายในคือ วิญญาณทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ เอาไว้ภายในเลย เอาไว้ภายในร่างกาย แล้วก็ ภายในลมหายใจ นะ สลายตนะเหล่านี้ให้อยู่ภายใน เพื่อที่จะมารับรู้รับทราบนะ วิญญาณต่างๆทั้ง เอ่อทั้งหกนะคะ วิญญาณทางหูตาจมูกลิ้นกายใจสัมผัสอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามาอยู่ภายในแล้วเวลาเราเริ่มปฏิบัติมันจะเห็น มันจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ความไม่เที่ยง ความเกิด ขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เรียกเป็นภาษาธรรมว่าไตรลักษณ์นะคะ ไตรลักษณ์ มีลูกถามนะคะ ลูกๆถามว่า แม่ไตรลักษณ์นะหนูยังไม่เข้าใจชัดเจน อธิบายให้หนูให้เห็นภาพพจน์ ไตรลักษณ์นี้ถ้าจะพูดถึงแล้วเนี่ย มัน ถ้าจะแปลตามเนื้อหาเนื้อความนะเป็นลักษณะสามอย่าง ไตรแปลว่าสาม ลักษณ์ก็คือลักษณะสามอย่างที่คู่กับโลกนะ คู่กับโลกนี่แหละ คู่กับโลกยังไง ไตรลักษณ์สามอย่างคู่ยังไง รายละเอียดมันก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังทุกขังอนัตตา รวมกันเรียกว่าไตรลักษณ์ หรือถ้าจะแปลก็คือความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ทุกขังไว้ ความไม่มีตัวตน เห็นไหม อนิจจังคือความไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นกาย กายหยาบที่เราเห็นนี้นะคะ ที่เป็นร่างกายเนี่ย กายหยาบเนี่ย นะตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ย เป็นกายหยาบ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ตอนเกิดมาใหม่ๆก็ตัวเล็ก ผิวหนังเต่งตึง โตขึ้นโตขึ้นก็จะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเปลี่ยนแปลง ถ้าใครอยู่ในวัยห้าหกสิบขึ้นไปก็เริ่มเหี่ยวแล้ว นะ เริ่มผมงอกแล้ว ฟันโยกฟันคลอนฟันหายแล้ว หูเริ่มตึงแล้ว ตาเริ่มฝ้าเริ่มฟางนี่แหละ เห็นความเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงของไตรลักษณ์ กายละเอียดกายละเอียดคือกองลมก็เห็นอยู่นะว่ามันหายใจเข้าเดี๋ยวมันก็หายใจออกถ้าเรามันไม่เอามันออกมันก็จะอึดอัดขัดเคือง ถ้าไม่ได้เอาลมหายใจเข้ามันก็จะอยู่ไม่ไหวเนี่ยมันจะเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาเลย ถ้าลมหายใจเข้าไม่เอาออกก็ทุกข์ ลมหายลมหายใจออกไม่เอาเข้าก็ทุกข์นี่แหละ มันมันเป็นไม่เที่ยงนะคะมันเป็นไม่เที่ยงมันเลยทุกข์ทุกขังไว้คำว่าทุกขัง ขังพวกเรานี่แหละขัง นะจิตขังใจขังกายนะ ทุกขังอนัตตาคือมันไม่มีตัวไม่มีตนเลย ความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ แม้แต่ร่างกายเราเนี่ยเห็นตรงนี้นะทนโทษนี่นะ อีกไม่นานมันก็จะตายเข้าไปสู่ธรรมชาติเลยนะคะดินน้ำลมไฟที่ประกอบเป็นร่างกายเนี่ยมันก็จะตายสลายสู่ธาตุดินก็ไปลงไปธาตุดิน ธาตุน้ำก็ลงไปรวมธาตุน้ำ ธาตุไฟก็ไปรวมธาตุไฟธาตุลมก็ไปรวมที่ธาตุลมเห็นไหม ธาตุสี่จะกลับคืนสู่ธรรมชาติเลย เป็นไตรลักษณ์นะคะเป็นไตรลักษณ์ไม่เที่ยง มันทุกขังไว้มันเป็นอนิจอนัตตาคือไม่มีตัวตนนะคะนี่แหละ ทั้งกายในกายเวทนาในเวทนา ก็เหมือนกันนะคะมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน มันก็เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวไม่เจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวดีเดี๋ยวปวดเดี๋ยวหาย เดี๋ยวเสียดแทงเดี๋ยวหายเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว นะเดี๋ยวแข็งเดี๋ยวอ่อนเดี๋ยวคันเดี๋ยวหายคันอะไรพวกนี้เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวหายป่วยเนี่ยพวกนี้นะคะมันไม่เที่ยงทั้งนั้น อะไรทั้งหลายที่เกิดขึ้นมันจะตั้งอยู่สักพักแล้วก็ดับไปนี่เขาเรียกว่าความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันรวมความนั้นเป็นไตรลักษณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิต จิตในจิตเป็นความคิดนะคะคำว่าจิตตสังขารคือความคิดความคิดปรุงแต่ง ถ้าจิตพุทธะนี่คือจิตที่ไม่ปรุงแต่งจิตที่รับรู้รับทราบ ทุกอย่างที่มากระทบสลายตนะภายในคือหูตาจมูกลิ้นกายใจพอมากระทบแล้วเนี่ย เสียงเนี่ยนะรูปรสกลิ่นสัมผัสอะไรก็แล้วแต่นี่นะพอมากระทบแล้วเนี่ยมันจะเกิดเวทนานี่นะนี่แหละ สลายตนะภายนอกและสลายตนะภายในพอมากระทบกันมันจะเกิดเวทนา ทั้งทุกเวทนาและสุขเวทนาเนี่ยมันเป็นธรรมชาตินะคะเป็นธรรมชาติเลยนี่แหละ จิตในจิตนะคะความคิดจิตตสังขารคิดอะไรขึ้นมามันก็ปรุงแต่งคิดอะไรขึ้นมาก็ปรุงแต่งเป็นจิตตสังขารหรือจิตที่ยังไม่ได้ฝึก แต่จิตที่ฝึกดีแล้วเนี่ยอะไรผุดขึ้นมาจะ อุเบกขาวางเฉยอุเบกขาวางเฉย หรือกลับมาที่ลมนะ อะไรผุดขึ้นมานะที่สมองที่ความคิดผุดขึ้นมาในมโนทวารอะไรก็แล้วแต่เกิดในภายในจิตใจเนี่ย มันคิดดีขึ้นมารีบกลับมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลม คิดชั่วกลับมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมมันจึงไม่ปรุงแต่งนะ สังขารเก่าก็จะดับไปดับไปดับไป สังขารใหม่นี่ ก็ไม่ได้สร้างเพราะว่าเราไม่ปรุงแต่ง เพราะอะไรผุดขึ้นมาเราก็กลับมาที่ลมหายใจนี่นะ มันเป็นผลดีที่ เราใช้ลมหายใจนี่แหละพระพุทธองค์ก็สอนมาประทานให้ อานาปานสติหรือมีสติกับลมหายใจมันช่วยได้เลยนะตัดระบบความคิด ระบบความคิดเนี่ยเป็นสมุทัยนะ สมุทัยคือต้นตอมันนะต้นตอของความทุกข์ ทุกข์นี้เราเห็นใช่ไหมความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานี่เขาเรียกว่าเห็นทุกข์นะคะเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือเห็นไตรลักษณ์ ผู้ที่เห็นไตรลักษณ์นี่พัฒนาแล้วนะการปฏิบัติก้าวหน้านะ เห็นความไม่เที่ยงของร่างกาย เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา นะ ธาตุดินน้ำลมไฟเปลี่ยนแปลงแปรปรวนเป็นธรรมดา จะเป็นเนื้องอกเนื้อร้ายมะเร็งอะไรทั้งหลายนะคะในร่างกาย ในส่วนไหนของร่างกาย ถ้าตรวจเจอก็ไปผ่าตัดออกก็ไปให้เป็นเห็นเป็นเรื่องธรรมดา เจ็บก็ให้เห็นเป็นเรื่องธรรมดานี่นะมันเป็นเวทนาแล้วมันเดี๋ยวมันก็ดับไป เจ็บมันก็อยู่กับเราไม่นานนะ สบายก็อยู่กับเราไม่นานนี่แหละเขาเรียกว่ามันเป็นอนิจจังคือมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงอันนี้เขาเรียกว่ามันทุกข์นะ เราเห็นทุกข์แล้วอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความไม่เที่ยง พอเห็นทุกข์แล้วเนี่ย สมุทัยแล้วเราก็รู้แล้ว คือความคิดสมุทัยมันจะเป็นต้นตอของทุกข์นะคะเป็นต้นเหตุของทุกข์ ก็คือความคิดนี่แหละต้นเหตุ เราอยู่ดีๆนี่นะเห็นอะไรแล้วก็ดูมันไปนะเห็นข้างในนะเจ็บก็ดูมันไปแล้วอุเบกขาวางเฉยเดี๋ยวมันก็ดับ เจ็บตรงไหนก็แล้วแต่เจ็บปวดนะเนื้อตัวทั้งร่างกาย มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็มันก็ดับไปถ้าเราไม่ปรุงแต่งมันก็จะดับไป ถ้าหากว่าเราปรุงแต่งเนี่ยเป็นสังขารใหม่นี่แหละมันจะสร้างสังขารใหม่นะ เจ็บขึ้นมาก็เจ็บปรุงแต่งแล้วโอ้ยสงสัยเป็นโรคนั่นโรคนี่สงสัยโน่นโน่นนี่นี่อะไรพวกนี้นะมันเป็นจิตตสังขารจิตปรุงแต่งนะคะนี่แหละ ฉะนั้น ถ้าเรารู้ทันนะคะมีสติรู้ทัน อะไรผุดขึ้นมารีบกลับมาที่ลมหายใจสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเอาแมวท้องไว้ยืดตัวขึ้น เอาตัวตึงตัวเกร็งเลยนี่นะ มันก็จะดับไปมันก็หายไปที่ทุกข์ทั้งหลายเนี่ยดับไปหายไปเห็นไหม ถึงแม้จะมีมันมีต้นตอคือความคิดแต่เราไม่ปรุงแต่งมันก็คิดขึ้นมาแล้วมันดับไปนะ จะคิดดีมันก็ดับไปคิดดีก็สร้างภพใหม่ดี แต่มันก็ดับไปอยู่ดีคิดร้ายก็สร้างภพใหม่นะคะเป็นทุกขติภูมิ เป็นอบายภูมิเป็นนรกไป เดี๋ยวมันก็ดับไปถ้าเราไม่ปรุงแต่งต่อเนี่ยนะมันจะดับไปนี่แหละ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่สร้างสังขารใหม่นะ ถ้าไม่สร้างสังขารใหม่ในสังขารเก่าก็จะหมดไปหมดไปหมดไปเวลาเราเจริญอานาปานสตินะ เนี่ย ทีนี้ พอเรา ทำไปทำไปเราจะเห็นธรรมชาตินะ ธรรมชาติของ กาย เวทนาจิตเนี่ยเห็นธรรมชาติว่ามันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเป็นทุกข์มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเห็นธรรมนะ เห็นธรรม นี่ก็คือเห็นไตรลักษณ์ ก้าวหน้านะ ผู้ที่เห็นไตรลักษณ์เนี่ยลูกที่ถามมาเนี่ย ลูกเห็นไหม มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพอปฏิบัติไปสักพักมันเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บ ร่างกายเลยเนี่ยแล้วก็ดูมันไปเบกขาวางเฉยเนี่ยมันดับไป ลูกก็ฮะมันหายไปไหนอย่างนี้นะอันนี้แหละเขาเรียกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงละ ตัวใหม่ผุดขึ้นมาอีกเจ็บอีก แล้วก็สังเกตดูเฝ้าดูเฝ้าสังเกตเหมือนแมวสังเกตหนูนั่นแหละ เฝ้าดูหนูเฝ้าดูรูหนูนะคะ นี่แหละจิตของเราก็สตินะเฝ้าดูลมเฝ้าดูเวทนาเฝ้าดู ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในร่างกายและจิตใจนะ ถ้าเราเฝ้าดูอย่างนี้เราจะเห็นไตรลักษณ์ นะลูกที่ถามนี่ลูกจะเห็นไตรลักษณ์ ดูลมสิลูกสูดลมเข้า กลั้นไว้ก่อนเราไม่ต้องเอาออกแล้วก็ไปดูสิมันทุกข์ไหมอึดอัดขัดเคืองไหมดูดูดูมันไป ไม่ไหวแล้วปล่อยปล่อยปล่อยเห็นไหมนี่แหละเห็นทุกข์นะคะเห็นทุกข์ นะเห็นสมุทัยก็ถ้าเราเจ็บขึ้นมาเราปรุงแต่งว่ามันเป็นโรคนั่นเป็นโรคนี่ สารพัดนะคะอันนั้นแปรปรวนอันนี้แปรปรวนสงสัยนั่นสงสัยนี่นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นสมุทัยทีนี้พออะไรผุดขึ้นมานี่เราไม่ปรุงเนี่ยสมุทัยตัดนะ ตัดสมุทัยเลย เกิดดับเกิดดับ ตัดไปเลยนะคะตัดสมุทัย <coughs> นี่แหละมันทำให้เราไม่สร้างสังขารใหม่เราจะอิสระ เราเห็นไตรลักษณ์แล้วยัง เออลูกเอ๋ย เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วยังเห็นความไม่เที่ยงเห็นทุกข์แล้วยัง ถ้าเรา ปฏิบัติแล้วเจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่เศร้าใจ เจ็บปวดทุกข์ทรมานรอให้มันหายอันนี้เราเป็นทุกข์นะ ถ้าเห็นทุกข์คืออ๋อมันเจ็บตรงนี้ อ๋อเจ็บหน้าอกเจ็บราวนมเจ็บท้องเจ็บไส้ เจ็บไหล่เจ็บแขน เจ็บตับไตไส้พุงอะไรก็แล้วแต่ หรือเจ็บหัวเข่าอะไรพวกนี้ เจ็บก้นอย่างเงี้ยนะ เจ็บกระดูกทั้งหลาย นี่แหละเราเห็นมันอยู่มันไปนะ อย่าเพิ่ง อยากให้มันหายนะดูมันไปว่ามันจะอยู่กับเรานานไหมนี่นะเขาเรียกว่าเราจะเริ่มเห็นทุกข์แล้วนะ มันจะเริ่มเห็นไตรลักษณ์ด้วย การปฏิบัติก้าวหน้านะลูก ถ้าเห็นไตรลักษณ์เนี่ย เห็นทุกข์เนี่ย ดูมันไป เออ ทุกข์ตรงนี้มันก็ดับไปอย่างงี้นะ โอ้ ทุกข์ที่ท้องท้องปวดแสบปวดร้อนวูบวาบวูบวาบ สักพักมันดับไป อ๋อ เห็นแล้ว เห็นไตรลักษณ์ นี่แหละเขาเรียกว่าเห็นไตรลักษณ์พัฒนานะลูก พัฒนาแล้ว นั่งดูไปสูดลมกลั้นลมปล่อยลมไปมันจะเกิดอะไรตรงไหน เกร็งตัวมั่ง กลั้นลมไว้มั่ง ดูมันไปยกไหล่ขึ้น ขมแมวท้อง นะทำให้มันเครียดซะหน่อยเนี่ยมันจะเริ่มคลั่นเนื้อเคลื่อนตัวแล้วนะ เมื่อลูกเห็นความคลั่นเนื้อคลั่นตัวเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นทุกข์ ไม่เป็นนะลูกนะ เห็นทุกข์นะคะ ไม่เป็น เห็นมันเห็นนะ เห็นทุกข์ นี่แหละ ให้เห็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆบ่อยๆ จนชำนาญเลย นะ เห็นไปเรื่อยๆ เห็นไปเรื่อยๆ มันก็เกิดดับ เกิดดับอยู่กับเราตลอดเวลา นี่นะ และจะทำให้เรา ได้กำจัดสิ่งที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกนะ เป็นอนุสัยกิเลสเนี่ยเขาเรียกว่าอนุสัยกิเลสนะ หรือสังขาร หรือ บาปอกุศลอะไรก็ได้นะคะ ชื่อมันเรียกได้หลายอย่างนะคะ กิเลสสังขารบาปอกุศลมันอยู่ในจิตในใจของคนเราทุกคนเลย ถ้าเรามาปฏิบัติมันจะเห็นผุดขึ้นมานะ ถ้าขยันทำเนี่ยมันก็จะหมดไปหมดไปนะ มันจะไม่สะสมละนะคะ อะไรที่เราสะสมไว้หลายภพหลายชาติเนี่ย ถ้าเรามาปฏิบัติ อานาปานสติเนี่ยมันจะหมดไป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  เมื่อมันหมดไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดนิโรธนะ ทุกเราเห็นแล้ว สมุทัยเราก็เห็นแล้ว ดับไปแล้ว ทีนี้มันก็เกิดนิโรธ พอกิเลสดับเนี่ยที่เกิดนิโรธ คำว่านิโรธก็คือกิเลสมันหมดไป กิเลสมันดับไป จะเจ็บตรงไหนก็แล้วแต่มันก็ดับไป นะ มันจะเจ็บใหญ่เจ็บเล็กยังไงมันก็ดับไป นี่นะ เจ็บหัวเจ็บหูเจ็บตาเจ็บจมูกอะไรทั้งหลาย เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะ เจ็บหัวอกหัวใจปวดร้าว เศร้าขึ้นมา เดี๋ยวมันก็ดับไป ผิดหวังขึ้นมา เดี๋ยวก็ดับไป บางทีโกรธขึ้นมาเลยนะ หัวใจเรา หงุดหงิดโกรธขึ้นมาเลย ดูมันไปนะ มันจะโกรธนานไหม ดูไปดูดูสูดลมกลั้นลมปล่อยลมไปด้วยนะคะ มันจะอยู่กับเรานานไหม สักพักมันก็ดับไปนะ บางทีเรายังไม่ทันตั้งตัวเลย มันดับไปแล้ว นี่แหละ ให้เห็นอย่างนี้นะลูกนะ เป็นอะไรในจิตใจเนี่ยสมมติเกิดความเศร้าเศร้าหมองมาเนี่ย เกิดความผิดหวังผุดขึ้นมานะคะเราไม่มีปีไม่มีขลุ่ย เกิดความโกรธหงุดหงิดขัดเคืองอะไรก็แล้วแต่เกิดกามราคะ เกิดปฏิฆะอะไรก็แล้วแต่กลับมาที่ลมเลยนะลูกสูดลมกลั้นลมปล่อยลม ทำอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเห็นนะเห็นทุกข์ นั่งดูมันไปทั้งวันเลย นะใครที่ทำได้ทั้งวันเนี่ยไม่ไม่เสียชาติเกิดเลยนะ แต่จิตและสติต้องอยู่ภายในนะต้องเห็นรูปนี่แหละเห็นรูปเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวมันเมื่อยเดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันขบเดี๋ยวมันเจ็บเดี๋ยวมัน เสียดแทงเดี๋ยวมันชาเดี๋ยวมันมึนเห็นเห็นกาย เห็นเวทนาก็คือมันไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวความเจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ทรมานความรู้สึกที่จิต รู้สึกเศร้า รู้สึกเหงาหงอยรู้สึกผิดหวัง รู้สึกโกรธ รู้สึกแค้นขึ้นมาน่ะ นะดูมันไปดูมันไปดูมันไปเดี๋ยวมันจะดับไปนะ นะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่นั่งดูมันจะไม่เห็น นั่งจ้องนั่งเพ่งดูความรู้สึกข้างใน นั่งนานก่อนนะมันถึงจะเห็นนะไม่ใช่นั่งปุ๊บเห็นนะ นานเลย ต้องครึ่งชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยนะสิบนาทีห้านาทีไม่เห็นแน่นอน ไม่เห็นกิเลสไม่เห็นทุกข์มันยังไม่ขึ้นมา อย่างน้อยนั่งต้องสามสิบนาทีขึ้นไปหรือชั่วโมงยิ่งดี มันจะเริ่มเห็นทุกข์ให้เราแล้ว ทุกข์โน่นทุกข์นี่จำนั้นนะมันเจ็บก็เถอะเชิดเชิดตัวขึ้นนะ แงนคอขึ้นเชิดตัวขึ้นยกไหล่เขม่วท้องนะนั่งบนเก้าอี้ก็ได้นั่งกับพื้นก็ได้นั่งบนอาสนะเนี่ยจะเห็นความทุกข์ไวกว่าบนเก้าอี้ ถ้ากลางคืนนี่นอนทำเลยนะ นอนเหยียดตัวเลยนอนหงายเหยียดมือนะคะแนบลำตัว เริ่มเขม่วท้องสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเท้านี่ตั้งขึ้นมานะคะตั้งฉากกับโลกเลยตั้งขึ้นมาเท้าทั้งสองข้างตั้งเลยมือนี่เหยียดเข้าไปเลยนะคะเหมือนตัวตึงตัวเกร็งแล้วก็เข้าไปดูข้างในนะสติและจิตเข้าไปดูข้างในว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันจะวุบวับวุบวับวุบวับเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวนะคะเห็นชีพจรเลยนะใครเห็นชีพจรในจิตละเอียดแล้วนะ เริ่มจิตละเอียดจิตเข้าสู่ฌานหนึ่งละ เห็นหัวใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ นะคะเหมือนตรงนี้กระเทือนเลยนะคะ นะกระเทือนกระเทือนกระเทือนเลยตรงนี้หน้าอก นะไปเห็นปอดนะคะไปเห็นปอดฟอกคือมันความรู้สึกน่ะ เหมือนปอดมันฟอกโลหิตนะคะ สูบฉีดโลหิตฟอกโลหิตอยู่ตับไตไส้พุงมันทำงานเนี่ยนะมันเห็นเลยนะถ้านั่งนิ่งดูเนี่ยจ้องดูเพ่งดู การเห็นตรงนี้แหละเขาเรียกว่าเห็นทุกข์เห็นความเปลี่ยนแปลง ก้าวหน้านะ กิเลสจะหมดไป โรคที่เราเป็นอยู่จะหมดไป นะสังขารทั้งหลายที่มันสะสมในจิตใต้สำนึกมันจะหมดไปหมดไปหมดไป อาศัยเวลาหน่อยนะขอให้นานหน่อยไม่ใช่สิบนาทีลุกนะเอาแค่ครึ่งชั่วโมงขึ้นไป ชั่วโมงไปเลยยิ่งดีหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงผ่านไป นะสามวันนี้แม่ชีมั่นอธิษฐานปิดวาจาอธิษฐานจิต เพราะว่าไม่สบายนะคะไม่สบาย นะ แต่ไม่สบายตอนนี้ วันนี้หมดหมดละอธิษฐานถึงวันนี้นะคะถึง ทำกลุ่มอะไรเสร็จเรียบร้อยก็พรุ่งนี้ก็เปิดวาจานะคะ พรุ่งนี้ก็เปิดวาจาได้ก็ เราก็จะ สังเกตความรู้สึกข้างในว่าขณะที่เราไม่พูดเนี่ยมันเป็นยังไงเวทนาที่มันเกิดขึ้นนะมันทุเลาเบาบางไหม อะไรที่มันวุ่นวายอยู่นี่เนี่ย มัน สงบลงไหมเนี่ยนะให้ไปสังเกตตัวนี้ นะไหนๆเราก็เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนะ ดีที่สุดเลยนะมนุษย์เนี่ยเพราะเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงนะเหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคนเห็นไหม ถ้าใจต่ำใจไม่มีศีลไม่มีธรรม ใจโหดร้าย มือไวใจเร็วพูดปดหมดสติ ทำร้ายผู้อื่นด้วยมโนกรรมสามวจีกรรมสี่กายกรรมสาม ไม่ใช่คนเลยนะคะไม่ใช่คนเลยเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน นะนี่แหละ ฉะนั้น เรากลับมาแก้พฤติกรรมนะคะแก้ไขพฤติกรรมด้วยการสูดลมกลั้นลมปล่อยลมต่อเนื่องติดต่อกันเลย นั่งอธิษฐานสักหนึ่งชั่วโมงนะคะเป็นต้นไปนะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะ หิวข้าวถึงเวลานะคะถ้าเริ่มต้นหนึ่งวันเนี่ย ตื่นมาก็เริ่มอธิษฐานเลยนะคะจากนั้นก็สักเจ็ดโมงก็ไปทานข้าวเช้า แล้วก็จากนั้นก็ทำธุระส่วนตัวอะไรก็ไปนั่งต่ออธิษฐานจนถึงสิบเอ็ดโมงฉัน ฉันสิบเอ็ดโมงถ้ากินข้าวสองมื้อนะ ก็อธิษฐานต่อไปเลยนะคะอธิษฐานต่อไปเลยดื่มน้ำปานะตอนเย็น นะ ใครไม่ดื่มน้ำปานะก็ดื่มน้ำเปล่าเอามาไว้ข้างๆได้นะคะ นี่แหละ กลางคืนก็อธิษฐานต่อนี่แหละนี่เขาเรียกว่าหนึ่งวันเนี่ยนะคะหนึ่งวันให้ได้ตั้งแต่ ตีสี่ครึ่งนะคะถึงสามทุ่ม ครึ่งนี่แหละเขาเรียกเป็นเวลามาตรฐานนะเวลาเราอธิษฐานหนึ่งวันเนี่ย ตีสี่ครึ่งถึงสามทุ่มครึ่ง นี่แหละ ฉะนั้นลองตั้งสัจจะอธิษฐานไม่พูดจากับใครปิดวาจาดูแต่ข้างใน ดูหัวใจเต้นนะครับ เป็นยังไงจังหวะถี่จังหวะ ห่างเบาเต้นเบาเป็นเต้นแรง นะสังเกตปอดตับไตข้างในทำงานยังไงวูบวาบวูบวาบอยู่ใช่ไหมนี่แหละ ให้สังเกตให้สำรวจนะคะใช้จิตและใช้สตินะคะไปสำรวจไปสังเกตแล้วเราจะเข้าถึงธรรมได้ง่ายขึ้นนี่แหละ เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นไตรลักษณ์ลูกที่ถามมาไตรลักษณ์คงจะเข้าใจนะคะ ก็คือความเปลี่ยนแปลงของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่เที่ยง พอมันเปลี่ยนแปลงแล้วมันเกิดเวทนานะคะเวทนาในเวทนามันก็เกิดความเจ็บปวดอึดอัดทุกข์ทรมาน หรือเกิดเกิดพลังงานสั่นสะเทือนตัวเบากายเบาเกิดพังคยาน หรือเกิดตัว เวิ้งว้างเข้าไปสู่ความเวิ้งว้างหรือเกิด เอ่อ ก็เรียกว่านิมิตจิตตสังขารในฌานสองก็ได้นะคะฌานสองจะเกิดอะไรมากมายฌานสองเนี่ยทำให้เราเห็นนะคะทำให้เราเห็นกิเลส เห็นทุกข์นี่แหละนะนะฌานสอง ฝึกไปนะลูกนะพอเข้าสู่ฌานสองแล้วเนี่ยมันทำไปทำไปแล้วจิตเริ่มจะเคลิ้มหลับนะคะถ้าเราไม่มีสติกับลมจะหลับไปเลยนะคะหลับเคลิ้มไปเลย แต่พอมีสติใหม่เริ่มต้นใหม่เลยนะเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งเวลาเรานึกได้ นะเริ่มต้นใหม่เป็นการฝึกนะเป็นการฝึกตัวเอง นี่แหละขอให้ลูกทุกคนสำเร็จ จงเข้าสู่ความ ให้เห็นไตรลักษณ์ปฏิบัติแล้วให้เห็นไตรลักษณ์ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วลูกจะเห็นสัจธรรมความจริงว่าอ๋อร่างกายเราไม่เที่ยงเราไม่ไปพูดความจำทั้งหลายนะคะ ที่มันกระทบมันก็ไม่เที่ยงนะเขาด่าเรามันก็ไม่เที่ยงนะ เขา อะไรเรานี่ตะเพิดตะคอกอะไรมันก็ไม่เที่ยงนะมันก็หายไป เขาชมเรามันก็ไม่เที่ยงนะเดี๋ยวมันก็หายไปนี่แหละ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวิญญาณทางหูตาจมูกลิ้นกายใจออกไปเพ่นพ่านข้างนอกหรือว่าเห็นข้างในสักพักมันก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็หยุดเห็นนะคะหยุดหยุดรับรู้อะไรทั้งหลายนี่แหละเขาเรียกว่า ขันธ์ห้าไม่เที่ยงเลยนะคะขันธ์ห้าเป็นทุกข์ พระพุทธองค์บอกเลยนะคะเพราะขันธ์ห้านี่มันมันไม่เที่ยงขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ฉะนั้นเรามาทำให้ เกิดสัจธรรมความจริงตรงนี้นะคะ ในเมื่อไม่เที่ยงเราเห็นความจริงแล้วฝึกให้จิตเข้มแข็งให้จิตยอมรับ อุเบกขาวางเฉยและสิ่งต่างๆทั้งหลายมันจะดับไปเกิดดับเกิดดับเกิดดับแล้วเราจะอิสระจากทุกข์แน่นอนนะคะ ไอ้โรคภัยไข้เจ็บมันก็จะหายไปนะ บาปอกุศลสังขารทั้งหลายก็หายไปนะนี่แหละดังนั้นขอให้ลูกๆทั้งหลายฝึกหัดขัดเกลานะคะตั้งอกตั้งใจให้ได้เลย แล้ว ลูกจะพบความอิสระของจิตแน่นอนเห็นเห็นไตรลักษณ์เห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นทุกอย่างในโลกนี้ไม่เที่ยง สิ่งที่เที่ยงที่สุดก็คือจิตพุทธะจิตอิสระ จิตนิพพาน นะคะจิตที่เสวยสภาวะนิพพานเป็นพลังงานอันนี้ จิตไม่มีมาไม่มีไปจิตไม่เกิดไม่ดับ จิตอยู่ของเขาอย่างนั้นนะคะเป็นจิตอิสระจิตประภัสสรจิตนิพพานจิตสุญญตา ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกจิตที่มีพลังงานกัลปะนะคะเป็นพลังงานกัลปะ เป็นพลังงานปรมาณูหนึ่งกัลปะเนี่ย นะคะมีปรมาณูอยู่แปดตัวเนี่ยนะคะแปดตัวอัฏฐกัลปะ นะ เออหนึ่งอัฏฐคือแปดอัฏฐกัลปะคือมีแปดเซลล์แปดหน่วยเนี่ยก็รวมกันเป็นหนึ่ง หนึ่ง แม่ดับไปแล้วสัญญาดับพลังเออพลังงานปรมาณูพลังงานปรมาณูหรืออะตอมเนี่ย นะมีอัฏฐกัลปะ หรือกัลปะแปดตัวไปรวมกันแล้วได้หนึ่งอะตอมหรือหนึ่งโมเลกุลหรือหนึ่งพลังงานนี่แหละฉะนั้นพลังงานทางวิทยาศาสตร์ยังหยาบอยู่เลยนะคะแต่พลังงานทางจิต ที่พระพุทธองค์เรียกกัลปะเป็นพลังงานความถี่สูงมากไม่สามารถที่จะแยกได้เลยนะคะถ้าหนึ่งกัลปะนี่นะ สามารถจะเอามาทำ วิปัสสนานะคะกำจัดอนุสัยกิเลสบาปอกุศลตัดภพตัดชาติได้อิสระไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปนี่แหละเป็นเป็นพลังงานลมหายใจนะคะฝึกบ่อยๆฝึกฝนบ่อยๆแล้วเราจะเข้าสู่สภาวะนี้ค่ะค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนเจอสภาวะนิพพานะปัจจโยโหตุเจอสภาวะนิพพานจิตอิสระจิตสุญญตาทั่วทุกรูปทุกนามด้วยเทอญธรรมะสวัสดีค่ะ